สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว บี ที ซี เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น สิบสองเนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วหุ้นวันละห้าตัวเนาะแต่สำหรับคนที่คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน บี ที ซี อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็นเหมือนเป็น คลิปเป็นคลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่ไม่แล้วก็ในในในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากมีจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ลิงก์ตรงนี้ให้อ่าลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขอ่าส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็อ่ารบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ B A E W A N G B A N K อ่ะแล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้กันหน่อยเนาะวันนี้วันศุกร์ที่สามตุลาคมตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบสี่นาทีเดี๋ยวลองไอเดียสำหรับแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้ก็หน่อยแผนโอ้ ที เฟก เมื่อกี้ก็อ่าตามแผนเลยเนาะก็คือ ที พี ผม ที พี ออกไปแล้วที่ แปดสองหกจุดเก้า เนาะเนื่องจากว่าไอ้ตรงแปดสองเจ็ดเนี่ยโอ้โหวางไว้เอาโหแม่งเบรก โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้แปดสองเจ็ดแม่งวางไว้อยู่เออร้อยร้อยเก้าสิบคอนเนาะแม่งตอนนี้เบรกเบรกเบรกหายไปแล้ว ทีนี้อือโอ้โหดูดิแม่ง เอ็ม ห้า overbought แล้วโอ้โหแม่งทะลุทะลวง แน่ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุตส่าห์ได้มาจากข้างล่างตรงนี้เนาะ แปดสองสี่จุดเจ็ด ขึ้นมาก็มีการ overlap ลงไปเนาะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเหมือนทำ bullish div ใช่ไหมแล้วก็ดีดขึ้นมา โอ้โหแน่งทะลุทะลวงเลย โอ้โห เสียดาย แน่งไปออกเมื่อกี้เนาะ แปดสอง แปดสองหกจุดเก้า เมื่อกี้ออกไปแล้ว อ่ะก็ถ้าเบรก แปดสองแปดจุดห้า ตัวนี้ขึ้นไปก็สัญญาณ bullish divergence ชุดนี้บังเกิดเนาะนี่พร้อมที่จะ rebound ขึ้นไปเป้าหมายแถวๆนี้แหละประมาณสัก แปดสามสี่ เดี๋ยวหาจังหวะเบรกขึ้นไปปุ๊บย่อลงมายก low ได้เดี๋ยวค่อยหาจังหวะย่อย่อ L ขึ้นไปใหม่แล้วกันในรอบที่สองเนาะอ่าส่วนแผนทองคำอ่ะไปดูแผนทองคำเมื่อวานกันหน่อยเมื่อวาน เมื่อวานเนาะแผนทองคำเป็นไงกันบ้างเมื่อวานรอบกลางวันก็คือตรงนี้เลยอ่ารอบกลางวันคือเอ้ยไม่ใช่ดินี่รอบกลางวันคือช็อตนี้ อ่าราคามีการเรารอให้มันเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนาะซึ่งพอมันเบรกขึ้นไปปุ๊บเกิดการย่อแต่ย่อก็คือไม่หลุดสวิงชุดนี้เนาะที่เราทำเป็นเส้นม่วงตรงนี้เนาะเมื่อวานแล้วก็เบรกขึ้นไปถึง target โซนบนตรงนี้เนาะแล้วก็แนวทางก็คือถ้าหากว่ามัน break overlap ขึ้นไปที่ สามแปดเก้าห้า ได้มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปหา สามเก้าหนึ่งห้า สามเก้าสองศูนย์ ซึ่งอ่าช็อตนี้ได้ใครใคร buy มาจากกลางวันช็อตนี้เนี่ยก็คืออ่าได้กำไรมาช็อตนี้เต็มๆเนาะหนึ่งรอบส่วนรอบเย็นโอ้โหเมื่อคืน แน่เป็นอะไรที่สุดสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเมื่อวานเนาะ เรา sell มาจากโซนนี้แหละแล้วเหมือนทำท่าจะลงจะลงใช่ไหมแล้วไม่ลงเลยสุดท้ายมันดีดปึ๊กโอ้โหต้อง cut ออกไปก่อนเนื่องจากว่ากลัวว่ามันจะขึ้นต่อไปหา target โซนบนแต่คือเราก็เฝ้าดูอาการเนาะสุดท้ายแน่งเอ้ยมันวกกลับมาฟึ่งกลับมาหลุดตรงเนี้ยพอกลับมาวกเข้ามาในกรอบเนี้ยก็ต้อง short ก็ต้อง sell ลงมาเมื่อวานแล้วสุดท้ายก็ปึ้งหลุด swing low ตรงนี้แล้วก็ออกเทนตกผมออกแถวๆตรงนี้แหละสามแปดเจ็ดหกแถวๆโซนนี้แหละสุดท้ายไปไงนู่นโอ้โหแม่งลงคือจาก swing high ทำ overlap บนเนาะแล้วก็ทิ้งลงมาถึงข้างล่างวิ่งลงมารวดเดียวนะเจ็ดสิบเหรียญได้เมื่อคืน เนี่ยเมื่อวานเนี่ยลงมาถึงโอ้โหแม่งเจ็ดสิบกว่าเหรียญอ่ะเจ็ดสิบแปดเหรียญ แน่สุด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 สวิงลิงโก้โอ้โห ทีเฟกตอนนี้ทะลุทะลวงไปแล้วเบรกไปแล้วนะ โอ้โหแม่งเอ้ยแน่ไม่น่าเลยรีบไป โอ้โหสุดติ่งจริงเนาะทีเฟกโอ้โหแม่งเอ้ย อ่ะต่อต่อทองคำเนาะก็ เมื่อวานก็คือแล้ววิ่ง overlap หลุดมา target โซนล่างเนาะซึ่งอ่ะโอเคแนวทางก็คือเมื่อวานเนี่ยมันวิ่งลงมาถึงเป้าสุดซอยของ time frame สิบห้า นาทีชุดนี้มันมีสัญญาณของ bearish div จากตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยมีการ overlap ปุ๊บแล้วก็หลุดตรงนี้ลงมาตอนแรกก็มองไว้แถวแถวโซนล่างตรงนี้แหละแต่สุดท้ายก็โหลงไปถึงอะไรฮะลงไปถึงเป้าสุดซอยที่สำคัญคือสวิงชุดนี้นี่เนี่ยของ time frame หนึ่งชั่วโมงมันไป cluster กันพอดีเลยเมื่อวานตรงนี้เนาะเนี่ยเราก็วัดชุดนี้ลงมาเห็นไหมมันจะมีเป้าลงอยู่ที่ประมาณสัก สามแปดสองห้า อ่าซึ่งเป็นแนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะแล้วก็สวิงของชุดนี้นี่มันลงไปจนถึงอะไรฮะ cluster กันเห็นไหมสามแปดสองห้า ตรงนี้เลยเราตรงนี้แหละเราหาจังหวะในการ buy เมื่อคืนขึ้นมาจากตรงนี้อ่ะใคร buy จากเมื่อคืนตรงนี้ขึ้นมาเรามองว่ามันจะขึ้นไปจนถึงตอนเช้าวันนี้เนาะซึ่งตอนเช้าวันนี้ส่งสัญญาณไปเลยตอนประมาณสักหกโมงกว่าๆเนาะแถวๆสัก ส สามแปดหกหนึ่งแถวๆโซนนี้ตามสัญญาณคืออะไรคือมันมีปุ๊บยิงขึ้นมาใช่ไหมย่อขาหนึ่งแล้วดีดขึ้นไปแล้วมันเริ่ม delay แล้วโซนนี้เนี่ยมันคือแนว volume นะนี่เปิดให้ดูเลยมันเป็นแนว volume ใหญ่ของสวิงชุดนี้ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแตะโซน volume ชุดเนี้ยสามแปดหกสามแล้วก็ทิ้งตัวลงทันทีจังหวะที่ทิ้งตัวลงเนี่ยก็คือมีการทำสัญญาณอะไรฮะ bearish div จากตรงนี้เห็นไหมเลยมองว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะลงมาหาแถวๆโซนแนวรับซึ่งตีกรอบไว้ให้แล้วก็คือโซนนี้เมื่อเช้านี่เห็นไหมกรอบแนวรับก็คือโซนนี้เลยสามแปดสี่สี่ สามแปดสามเก้าลงมาถึงแนวนี้พร้อมกับสิบห้านาที oversold หรือสามสิบนาที oversold เห็นไหมมันเป็นการยก low ยก low จากตรงไหนยก low จาก low เมื่อวานตรงนี้มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อมองไปหาแถวๆสักสามแปดแปดศูนย์ สามแปดแปดห้านะอันนี้คือแนวอันนี้นี่คือแผนที่ส่งมาให้ตอนเช้าเนาะว่าเราจะย่อ buy กันทุนโซนแนวรับโซนนี้ทีนี้ในส่วนของ <coughs> ในส่วนของข่าวเนาะเดี๋ยวไปดูข่าวกันหน่อยข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้างวันนี้จริงๆมันมี non จริงๆมันมีวันศุกร์วันศุกร์สิ้นเดือนมันมี non farm payroll เนาะแต่เนื่องจากโอ้โหดูจีนวันนี้วันวันหยุดจีนวันหยุดเกาหลีเนาะเป็นวันชาติของเขา ข่าวของวันนี้ กลายเป็นว่าตอนทุ่มครึ่งวันนี้ไม่มีข่าวเว้ยไม่มีข่าว non farm ไม่มีเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้าเออนี่ทั้งทั้งที่วันนี้วันที่วันที่สามต้นเดือนด้วยนะ วันนี้มีข่าวตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่เป็นข่าวสามดาวนะก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการแล้วก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม สองตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเนี่ยที่คาดการไว้นะสองตัวเลขที่คาดการไว้เนี่ยน้อยกว่าเดิมน้อยกว่าเดิมเนี่ยมีมองว่ามีผลบวกต่อราคาทองคำนะอ่าสองตัวนี้ อ่าหลังจากนี้ เที่ยงคืนนะไปดูเที่ยงคืนโอเคไม่มีข่าวสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้มีข่าวเดียวเนาะก็คือ non อ่าไม่ใช่ non farm อ่าข่าวเดียวก็คือตัว พี เอ็ม ไอ เนาะ ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคากันเลยไปดูอ่าเดี๋ยวผมเอา alert นี้ออกก่อน อ่าไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาในภาพของ time frame ใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week week นี่คือแม่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะโอ้โหแม่งทิ้งไส้บนซะขนาดนี้แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือมันวิ่งขึ้นมาได้กรอบ volatile ของ week เนาะซึ่งเอาอย่าง week นี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญ week นี้อันนี้เนี่ย week นี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะ week นี้ก็ peak เหมือนกันนะวิ่งไปแล้วที่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญซึ่งมองว่าเฮ้ย ได้กรอบ volatile ของมันพอดีนะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้นะวันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยอาจจะไม่มีการทำ new high break สามแปดเก้าเจ็ดที่เป็นแนว overlap ของเมื่อคืนไปได้ อ่าอันนี้คือเป้านี่คือนี่คือ week เนาะส่วน time frame day ส่วน time frame day เนี่ยเริ่มที่จะเห็นสัญญาณของความไม่มั่นใจแล้ววันก่อนเนี่ยมันเป็นสัญญาณ สัญญาณอะไรฮะเอ่อทิ้งไส้เนาะทิ้งไส้บนแล้วก็ปิดลงมาต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของชุดของของวันเนี้ยของวันเนี้ยแล้วก็เมื่อวานอุตส่าห์ยิง high ขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่ามันปิดด้วยแดงเออเมื่อวานเนี่ยมันปิดด้วยแดงวันนี้เลยเลยเลยมองว่ามีโอกาสที่มันจะจะลงต่อนะแล้วจะลงต่อเนี่ยถ้าหลุดสามแปดหนึ่งเก้าที่เป็น low เมื่อวานนะโอ้โหนี่น่าจะไหลลงแล้วก็เป็นแดงยาวเลยนะเมื่อวานเทียบจาก low ไป high วิ่งกันไปโห สุดติ่งมากแล้วปิดต่ำกว่าแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปิดต่ำกว่าแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นวันนี้วันนี้วันนี้เนี่ยมันขึ้นมาเคลียร์ตอนเมื่อกี้เนาะสามแปดหกสาม สามแปดหกสี่เมื่อตอนเช้าเนี่ยแถวๆสักเกือบเกือบฐานของแดงยาวชุดนี้เนี่ยสามแปดหกห้าแต่มาไม่ถึงนะอ่ะตอนนี้คือทิ้งตัวลงมากรอบ volatile ช่วงนี้เนี่ยผันผวนมากๆเลยนะโลกก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็เจอเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้น เดี๋ยวก็สงครามสงครามเดี๋ยวก็สงครามเศรษฐกิจสงครามการเงินโอ้โหวุ่นวายไปมั่วมั่วไปหมดเนาะโลกโลกเราตอนนี้ อ่าในส่วนของ time frame day นะ เป้าหมายถัดไปที่มองไว้ก็คือ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ อ่า สาม อ่า สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เป็นเป้าสุดซอยของ time frame day เนาะก็ยังคงอยู่ในฝั่งของ bullish มากๆเลยก็ลุ้นว่า day เนี่ยจะมีสัญญาณ bearish เป็นสัญญาณการกลับตัวลงไหมก็ตามดูกันต่อแล้วกันในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่มันจะย่อพักฐานของ time frame สี่ชั่วโมงหนึ่งเที่ยวซึ่งให้เข้าใจไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันย่อยังไงก็แล้วแต่ย่อมาย่อมาจน oversold แล้วไม่หลุด swing low ชุดนี้แถวๆสักสาม สามเจ็ดเท่าไหร่วะ ท่อนนี้นี่เนี่ยสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่ะตีว่าอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญอ่ะถ้าย่อไม่หลุดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะยังไงก็ยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าถัดไปโดยเป้าถัดไปของ time frame สี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ เป้าอ่ะ สองหกเอ็ดจุดแปด ถึงแล้วใช่ไหมแล้วก็นู่น target ถัดไปอยู่ที่สามเก้าศูนย์แปดของ time frame สี่ชั่วโมงโดยมีเป้าไกลๆอยู่ที่สามเก้าหกเจ็ดซึ่งไป cluster กับ time frame day พอดีเลยเมื่อกี้ เห็นไหมเนี่ยคนละทั้งทั้งทั้งที่วัดคนละสวิงนะแต่มันส่งต่อ time frame ขึ้นมาถึงตรงนี้อ่ะนี่นี่เดี๋ยวผมวัดวัดให้ดูของ day อยู่ตรง ของ day อยู่ตรงนี้นี่ของ day อยู่ตรงนี้ นี่นะ day อยู่ตรงนี้ อ่านี่ day อยู่ตรงนี้ อ่ะส่วนสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะไป cluster กันแถวๆโซนนี้แหละสามเก้าหกเจ็ดสามตีว่าสาม สามเก้าเจ็ดศูนย์ สามเก้าแปดศูนย์แถวๆโซนนี้เนาะ เป็นเป้าขึ้นของ day แล้วก็สี่ชั่วโมง ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวดูสองชั่วโมงนิดนึงสองชั่วโมงเนี่ยยังไม่ oversold เลยเมื่อเทียบกับ oversold ก่อนหน้าคือท่อนนี้ ยังไม่มีการลงมาจิ้ม oversold เพราะนั้นเฮ้ยยัง ยังมองถึงฝั่ง bullish แหละมองถึงฝั่ง bullish เพราะมันย่อตื้นเนาะย่อยังไงมันก็ย่อตื้นในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เมื่อวานเนี่ยโอ้โห คือลุ้นว่ามันจะมี new high เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันมี hidden เนาะมันมี hidden ของ อาร์ เอส ไอ ซึ่งมันไม่เคยโกหกอยู่แล้ว จากตรงนี้จากตรงนี้ท่อนนี้นี่ท่อนนี้นะ ตรงนี้เนี่ยคือหัวขาขึ้นถูกไหมมันมีหัวขาขึ้นของรอบ bullish divergence ตรงนี้อ่ะซึ่งเป้าหมายในการขึ้นมันก็ขึ้นไปจนเลยฮะสาม สามแปดหนึ่งแปดท่อนนี้นี่ท่อนนี้นะ ขึ้นไปถึง สามแปดหนึ่งแปด overlap ขึ้นไป แล้วก็ลงมาจิ้ม oversold เห็นไหมพอจิ้ม oversold เสร็จดีดขึ้นไปปุ๊บ break out ซ้ายมือปั้ง เกิดอะไร เกิดการย่อพักฐาน แต่การย่อพักฐานเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่ได้นี่นี่ท่อนนี้นะ มันคือมันจิ้มก็จริง แต่พอมันจิ้ม oversold เสร็จมันก็ดีดกลับขึ้นไป เมื่อคืนมันลงมาจิ้ม แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไร ตรงเนี้ยเกิดหัวขาขึ้น คือถ้าไม่หลุด low นี้นะ นี่นี่ตรงนี้นะ ถ้าไม่หลุด low นี้ ตรงเนี้ยเกิดหัวขาขึ้นที่เป็นเกิดเป้าหมายถัดไปของ time frame one hour อ่ะลองวัดดูนะ นี่หัวขาขึ้นตรงนี้เรามองว่ามันมันคือชุดขู่ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง โดยมีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ สามเก้าสองศูนย์ ซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปอ่ะส่วนต้นรอบของรอบ อาร์ เอส ไอ ปัจจุบันคือตรงนี้นี่ตรงนี้ต้นรอบของ อาร์ เอส ไอ ปัจจุบันคือตรงนี้อ่าตรงนี้นะนี่นะต้นรอบของ อาร์ เอส ไอ ปัจจุบันเอ๊ะคือคือท่อนนี้ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรฮะนี่ อาร์ เอส ไอ จิ้ม oversold เกิดการปึ๊กปึ๊กแล้วก็ดีขึ้นไปปึ๊กย่อลงมาเนี่ยจิ้ม oversold นี่นี่คือจาก low ตรงนี้มาเทียบ low ตรงนี้นี่คือการย่อ oversold แรก แล้วก็ break high ขึ้นไปเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้ลงมาจิ้ม oversold นะแต่เราเห็นสัญญาณรอบนี้กับรอบนี้เห็นไหมมันมีสัญญาณของ hidden bull ซึ่งเกิดจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็เกิดจาก fund flow เพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสจะ new high ขึ้นไป โดยมีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ สามเก้าสองศูนย์อ่าสามเก้าสองศูนย์ นี่อ่ะตีสามเก้าสองศูนย์เพราะฉะนั้นจากชุดหลังก็คือตรงนี้ รอบ I ที่ลงมันจิ้ม อาร์ เอส ไอ เมื่อวานเนาะขึ้นหนึ่งขาเด้ง overbought ถ้าย่อลงมาช็อตนี้แล้วมันลงมาจิ้ม oversold มันคือ hidden ให้รู้เลยว่ามันคือ hidden แล้วมันพร้อมที่จะ break out ขึ้นไปต่อเอานั้นเราจะหาจังหวะย่อ buy จากตรงนี้แหละขึ้นไปอ่ะไปดูที่ สิบห้า นาทีอ่ะตรงนี้เนี่ยเราตั้ง alert ไว้อย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงลงมาจิ้ม oversold เราจะย่อ buy เพราะว่ามันจะเป็นสัญญาณของ hidden bull อ่ะนี่อ่ะสิบห้านาทีสิบห้านาทีนี่จากจากข้างบนตรงนี้นี่จากข้างบนอ่ะเราเราเรายิงจากข้างบนเลย เมื่อวานมันขึ้นมาถึงเป้าสุดซอยตรงนี้เนาะนี่ไอ้นี่จากจากช็อตนี้นี่นะมันมาที่เป้าสุดซอยแล้วก็เด้งขึ้นไปจนถึงอะไรฮะสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสุดซอยตรงนี้นะสุดซอยตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปจนถึงแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ย่อลงมาโซนนี้เห็นไหมสองช่วง Fibo สองช่วง Fibo นะดีดขึ้นไปรอบหน้าเนี่ยเราคาดหวังถึงการเล่นไปถึงหัว พี พี ซ้ายที่ สามแปดแปดศูนย์ อ่าในทางกลับกันหัวขาลงของ เอช วัน คือตรงนี้ท่อนนี้เมื่อคืน เนี่ยมัน cluster กันพอดีเลยเนี่ยมัน cluster กันพอดีแนวอ่าเรามองว่าเฮ้ยมันจะคือแนวรับปัจจุบันเนี่ยต้องไปดูที่ สิบห้า นาทีท่อนนี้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  เห็นไหมมันมียิงปั้งปั้งปั้งปึ้งแล้วก็ย่อพักฐานตอนนี้เนี่ยอันนี้คือแนว harmonic pattern ด้วยนะ เราวัดเป้า harmonic ชุดนี้ลงมาก่อนนี่ เนี่ยวัดเป้า harmonic ชุดนี้ลงมา target ในการลงเรามองว่าเต็มที่ก็ประมาณสักแนวโซนแรกที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จนถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โซนตัวนี้คือโซนที่หนึ่งแนวถัดไปก็คือนู่นแหละ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะอยู่ที่ สามแปดสามสอง ประเด็นคือราคาชุดนี้ไม่ควรย่อหลุดตรงนี้ นี่ ถ้าย่อหลุดตรงนี้นี่คือไม่สวยแล้วนี่ย่อถ้าย่อหลุดตรงนี้ไม่ไม่สวยแล้วตัวนี้คือเท่าไหร่ สามแปด หนึ่งเก้าจุดสี่สอง สามแปดหนึ่งเก้าจุดสี่สอง เราจะใช้เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นย่อย่อ buy อ่ะส่วนแนวรับเมื่อกี้เนาะเห็นไหมมันลงมาที่แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะลงต่อนะมาที่แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละเป็นแนวรับ เรายังไม่เห็นสัญญาณบูไดของ ห้า นาที คิดว่าน่าจะย่อลงมาอีกรอบนึงนะ ผมจะใช้โซน สาม สาม สามแปดสี่ศูนย์ สามแปดสี่ศูนย์ ใครมีแล้วก็ถือลุ้นไป แต่ใครยังไม่มีเดี๋ยวมารอดูโซนนี้ สามแปดสี่ศูนย์ จนถึง สามแปดสามห้า เรามองเป็นแนวรับของรอบกลางวันวันนี้เนาะ โดยแนวต้านที่เรามองไว้ก็คือหัว พี พี ซ้ายคือตรงนี้ สามแปดแปดศูนย์ ผมใช้ สามแปดแปดศูนย์ ตรงนี้เป็นแนวต้าน สามแปดแปดศูนย์ เป็นแนวต้านของวันนี้ สามแปดแปดศูนย์ จนถึงอะไร จนถึงแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย แนว สวิงของ เอช วัน ชุดนี้ สามแปดเจ็ดห้า จนถึง สามแปด แปดศูนย์ เป็นแนวต้านของวันนี้ โดยให้เช็คสัญญาณอะไรเอ่ย เอช วัน overbought อ่าชุดนี้ถ้ามันลงมาจน เอช วัน oversold นะ พร้อมไปอ่ะ พร้อมไปไปไหนอ่ะเราเราดูที่เดี๋ยวไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะว่าไอ้หัวสวิงมันอยู่ตรงไหน เราจะเล่นเด้ง sell ตรงนี้ได้โดยใช้ swing high เมื่อคืนตรงนี้เป็นแนว stop loss มองว่าชุดนี้น่าจะยิง high สูงสุดของของรอบนี้เนาะ สามแปดเก้าหกจุดแปดห้า สามแปดเก้าหก สามแปดเก้าหกจุดแปดห้า อ่ะนี่อ่ะได้แล้วอ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนิดนึงเพื่อจะดูแท่ง bullish ของเขาเนาะนี่ เออเนี่ยต้องกลับมายืนโอ้โห ต้องกลับมายืนเหนือสามแปดห้าหนึ่งอ่ะเนี่ย ถึงจะเป็นแท่ง bullish engulfing ขึ้นมา นี่ สามแปดห้าหนึ่งจุดศูนย์เก้า อ่านี่เบรกตรงนี้ขึ้นมาได้เฮ้ยมองขึ้นเว้ย โอเคอ่ะนี่ได้แล้วแผนรอบกลางวันวันนี้ได้แล้ว มองขึ้นประมาณนี้นี่โอเคอ่ะเนี่ยเราเล่นในกรอบกันประมาณนี้แหละวันนี้กรอบ volatile ของวันจะอยู่ในช่วง สี่สิบ สามสิบห้าจนถึงสี่สิบห้าเหรียญโดยประมาณ สามสิบห้าจนถึงสี่สิบห้าเหรียญโดยประมาณโอเคฮะอ่ะข้างบนเราออกก่อนนี่เราเล่นแค่นี้ก่อนโอเคอ่ะแผนแล้วก็มันย่อ buy จากตรงนี้เนาะโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเป็นตัวอักษรแป๊บนึง เอาละสรุปแผนวันนี้เนาะ <coughs> คือเบื้องต้นเนาะก็คือจากแผนรอบเช้านี่แหละก็คือเราย่อ buy กันที่แนวรับที่สามแปดสี่สี่จนถึงสามแปดสามเก้าส่วนนี้เนาะแล้วก็ราคาก็เริ่มที่จะ rebound กลับขึ้นมาแล้วอ่าส่วนอัปเดตตอนนี้เลยหน้างานก็คือชุดนี้เนาะมีโอกาสที่มันจะย่อลงมาสามแปดสี่ศูนย์อีกรอบหนึ่งตรงนี้เนาะเนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นสัญญาณของ bullish div เหมือนท่อนนี้นี่นะมันต้องควรที่จะเห็น bullish div ขึ้นมาก่อนเนี่ยปึ๊บอย่างเงี้ย ค่อยย่อ buy จากตรงนี้ อ่าเราจะใช้กลยุทธ์ของวันวันที่สามรอบกลางวันวันนี้กลยุทธ์รอบกลางวันก็คือเราจะย่อ buy ที่แนวรับโดยโซนแนวรับก็คือสามแปดสามห้า สามแปดสี่ศูนย์โซนนี้ใช้เป็นแนวรับอ่าแล้วก็เช็ค เอช วัน oversold ถ้า เอช วัน ลงมาจิ้ม oversold ตรงนี้ hidden แน่นอนของ time frame หนึ่งชั่วโมงพร้อมที่จะขึ้นต่อไปหา target โซนบนประมาณนี้อ่ะหรือถ้าใคร รอถ้ามันไม่ลงมาแล้วก็ break high ตรงสาม break ตรงจุดหมุนฝั่งขึ้นตรงนี้เนาะสามแปดห้าหนึ่งเราหาจังหวะ buy on breakout ตรงนี้แล้วก็ใช้ low ตรงนี้เป็นแนว stop loss เพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าบนที่สามแปดเจ็ดห้า สามแปดแปดศูนย์ตรงนี้เนาะเป็นอย่างน้อยแล้วก็เช็ค เอช วัน overbought จากตรงนี้โดยใคร buy จากตรงนี้ข้างล่างเราใช้ low ตรงสามแปดหนึ่งเก้าที่เป็น low เมื่อวานเป็นแนว stop loss ในทางกลับกันถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้แล้วมันเริ่มมีสัญญาณอะไรฮะ bear div อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มันเริ่มตันๆของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเด้ง sell จากตรงนี้แหละเพื่อลงมาพักฐานอีกรอบหนึ่งของ time frame one hour ได้อ่ะโดยใช้ swing high ที่เป็น all time high ของเมื่อคืนที่สามแปดเก้าหกเป็นแนว stop loss อ่ะแผนรอบกลางวันประมาณนี้ฮะก็คือย่อยังย่อ buy ที่แนวรับเนาะเล่นไปตามเทรนใหญ่ยังไงก็เออได้เปรียบเนาะโอเคฮะอ่ะแผนรอบกลางวันประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ